หิวตอนดึกทำยังไงดี มีคำตอบครับ เป็นไหมครับ ดึกๆ หิว แต่ก็กลัวน้ำหนักขึ้น ไม่รู้จะทำยังไงดี เดี๋ยววันนี้มาบอกวิธีการแก้ ง่ายๆเลยครับ ถ้าหิว อย่างแรก ดื่มน้ำเปล่าครับ บางทีเราหิวน้ำแต่มันเข้าใจผิดว่าหิวข้าว ลองดื่มน้ำเปล่าดูก่อนนะครับสักแก้วหนึ่งอาจช่วยได้ หรือถ้ายังไม่หาย ข้อที่2เลือกอาหารเบาๆครับ ถ้ายังหิวจริงๆ เลือกทานอะไรที่ไม่หนัก เช่นไข่ต้ม1ฟอง โยเกิร์ตไขมันต่ำ หรือเป็นผลไม้ไฟเบอร์สูงเช่นแอปเปิลแต่ว่าถ้าอยากกินของคาวจริงๆ ต้มผักซุปเบาๆ เพราะมันย่อยง่าย และก็ไม่ทำให้พุงป่องด้วย ที่สำคัญนะครับ เลี่ยงของหวาน ห้ามกินของหวานเด็ดขาด เพราะว่าอะไรอ๋อเพราะน้ำตาลตอนกลางคืนน่ะจะสะสมเป็นไขมันทำให้อ้วนง่าย หรือไม่ก็หาอะไรทำเพลินๆไปเลย เพราะว่าหิวอาจจะเบื่อ ลองทำกิจกรรมอื่น เช่น ฟังเพลง อ่านหนังสือ หรือดูซีรีส์ ดูๆไปสักพักง่วง ก็นอนเลย หิวตอนดึกไม่ได้ผิดอะไรนะครับ แค่จัดการให้ถูกวิธีจำไว้นะครับ อย่ากินเยอะตอนดึก เดี๋ยวตื่นมาพุงป่อง แล้วจะอ้วน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดหัวใจให้ด้วยนะครับ